ศรีชัยหวานกับหมายเลขอยู่ที่ พลวัตได้อยู่ที่ปรวัต เปิดติดอยู่ที่อัตพลจิ้มต่อยังได้อยู่ที่จักริด ลูกนี้ได้เปรียบหรือไม่ครับถ้าไม่ได้เปรียบจิ้มลูกนี้ก็เรียบร้อยครับเป็นประตูครับลูกนี้ ผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบครับลูกนี้ก็ถือว่าจักริดสินแก้วครับเดินทำฟาวแต่ว่าบอลนั้นปิ้นไปเข้าเท้าฝั่งของพานุวัฒน์ขุนเพชรครับได้เปรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลูกนี้ผู้ตัดสินปล่อยครับลูกนี้ก็ โดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับชยานักครีครับ เสียสองลูกนี้ก็เหินข้ามคานออกไปแล้วก็หมดเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสตูลยูไนเต็ดครับขึ้นนำความพร้อม ปิยะบุตรรุดไหลลูกนี้ได้พลิกไหลต่อลูกนี้หลุดครับว่าไงหมายเลขสามเป็นลูกจุดโทษครับลูกนี้ ซัดลูกนี้ก็เข้าไปครับชยานักครีครับผู้รักษาประตูนั้นใหญ่แต่ป้องกันด้วยสายตาครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ฝั่งของสตูลยูไนเต็ดตอนนี้ขยับแล้วครับแม่ขยับแล้วผ่านไปได้ครับไปที่อนันต์อนันต์ไหลต่อมาที่ฝั่งของณัฐพล นั้นอภพลเปิดไปที่พรเทพพรเทพหิมละ พรเทพหิมละวอเล่น่าจะเข้าห้องประตูครับสองลูกนี้ว่าไงรับกระชอกซ้ำลูกนี้ก็เป็นประตูครับ อิบรอเฮมอาดัมครับทำประตูให้กับสตูลยูไนเต็ดเป็นลูกที่สามครับตอนนี้อิบราฮิมอาดัมนั้นเป็นลูกที่หกแล้วครับเป็นลูกที่หกแล้วครับอิบราฮิมอาดัมครับเป็นลูกที่หกให้กับตัวเองลูกที่สามครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับอิบราฮิมอาดัมครับสามประตูต่อศูนย์ครับสตูลยูไนเต็ดขึ้นนำสุราษฎร์เอฟซีครับจะเปิดให้ใครไปที่สุ จักริด จักริดไหลมาที่พรเทพพรเทพไหลมาที่อุดอาลี ลูกนี้ว่าไงพรเทพมีโอกาส สองลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้ย เป็นประตูที่สี่ครับพรเทพหิมละครับคนทำประตูที่ ที่สี่ให้กับสตูลยูไนเต็ดครับลูกนั้นอัสรียูบามานั้นยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับไม่เล่นครับปล่อยให้ฝั่งของพรเทพที่เติมมาจากด้านหลังครับเป็นประตูที่สี่ครับ เปิดโด่งขึ้นมาลูกนี้ไม่มีใครก็ปิ้นออกหลังผู้ตัดสินกลางสนามเป่านกหวีดหมดเวลาทำการแข่งขันครับในครึ่งเวลาหลังครับ ผลปรากฏว่าสตูลยูไนเต็ดครับชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ